เดี๋ยวมันเท่ากัน
ใจมันเด้ากันฮะ
เด้าแล้วล่ะ
<laughs> แมงคามก็เด้ากัน
อ้าวเด้ายังมาแล้ว
ใส่ได้หลายบ่มาเบิ่งดู แมงยังนี่
แมงแมงกุจี
แมงคาม
นี่ว่าเอาดิสองตัว
คุณไปเร็วไปเร็วคุณ
เจอป่ะ
พูดดิไปได้ไปน้ำหมาพูด
เร็วเร็วเร็ว
น้ำหมาพูดเร็ว
ได้ตัวแม่ปะ
มีลายพูด
ใช้ของน้องฮะเปิดเบิ่งดู เปิดเบิ่งดู
หมดแล้ว
เปิดเบิ่งเบิ่งมันบ่ไปดอก
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ได้หลายแล้ว
อ้างไปไปอ้างเร็ว
ใส่พี่มาเบิ่งดู
เบิ่ง
ได้หลายแค่
ต้นเดียวได้บักหลาย
ไป
ใส่มีตัวใหญ่ว่ามาเบิ่งดูฮะ
เดี๋ยวมันเท่ากัน
ใจมันเด้ากันฮะ
เด้าแล้วล่ะ
<laughs> แมงคามก็เด้ากัน
อ้าวเด้ายังมาแล้ว
ใส่
เนี่ย
ใส่
เนี่ยเนี่ย
โอ้นี่บ่เออไว้ใส่เบิ่งดู เบิ่งเบิ่งมันบ่ไปดอก นี่บ่
อืม
โอ้แม่นความมันเว้ย แมงคามมันเด้ากัน
เอาลงเลย
บ่ลง
พี่ดิ
ในครัวว่า
เหนียว
โอ้อยู่ปีก็มี
มาดิพูดดิ ตายแล้วบ่ ฮะ
เออ
ตายบ่
ใกล้ที่ตายแล้ว
เอาจับเอา น้องอะจับเอาจับกามจับจับกามมันน่ะ ย่านเหร
อืม
อย่านเหรอมาเก็บเป็นหยัง ฮะ
จับไม่มันบ่
เอาพี่เอา คอยจับออกเด้อมันจะเจ็บ
ว้ายเอ้ยยา
ใส่มายืนอ้างดู
มันบกัด
นี่ เฮ็ดดีๆ เบิ่งหมามันอยากได้นำ
มื้ออื่นก็หลายอ่ะ
ปะพอแล้วกลับบ้านเฮา
แล้วก็มาตัดอีก